โรงเรียนบ้านอินทนิลภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน โดยนายสักการิยากูเม ได้จัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียนบ้านอินทนิล ได้แก่เด็กดีมีเงินออม ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐที่ได้มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ประจำโรงเรียน คือ มีวินัย รับผิดชอบ และพอเพียง และสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ ประหยัด อดออม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่มาและความสำคัญ สภาพชุมชนโดยรอบของโรงเรียนบ้านอินทนิล ครอบครัวส่วนใหญ่มีรายได้น้อยและฐานะยากจน สอดคล้องกับการดำเนินงานกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนมีฐานะยากจน ผู้ปกครองมีรายได้น้อย จึงจัดให้มีโครงการเด็กดีมีเงินออม โดยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักบริหารจัดการการใช้เงิน มีทักษะและเป้าหมายที่ชัดเจนในการออม เห็นคุณค่าของการออม มีทักษะในการบริหารงบประมาณ รู้จักคุณค่าของเงินและสิ่งของ มีวิธีคิดที่จะพิจารณาในการใช้เงิน รู้จักการออม รู้จักกระบวนการออมเงิน สามารถนำกระบวนการต่างๆดังกล่าวข้างต้น ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมกับวัย รู้จักการใช้เงินให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อันจะส่งผลให้การดำเนินชีวิตในอนาคต เป็นคนที่มีคุณภาพ วัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม อยู่บนวิถีความพอเพียง ความประหยัด การออม สอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักการวางแผนในการใช้จ่ายเงิน และมีวินัยในการใช้จ่ายเงิน สาม นักเรียนจะได้ตระหนักถึงการออมและใช้เงินอย่างถูกวิธี สี่ เพื่อส่งเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน ภายใต้แนวคิด รู้หา รู้เก็บ รู้ใช้ รู้จักให้ ห้า เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนมีการแบ่งปัน ความมีน้ำใจ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆในสังคม เป้าหมาย ด้านปริมาณ หนึ่ง ผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนิล ร้อยละหนึ่งร้อย มีคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะความประหยัดและการออมเงิน สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนิล เข้าร่วมโครงการเด็กดีมีเงินออม ร้อยละหนึ่งร้อย สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนิล มีเงินออมเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา ร้อยละหนึ่งร้อย เป้าหมายด้านคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนิลทุกคนมีวินัยในการใช้จ่ายเงิน สอง นักเรียนทุกคนมีการวางแผนจัดการด้านการเงิน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับวัย การดำเนินการ โรงเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอน โดยใช้หลักการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ นำสู่การปฏิบัติตามแนวทางการฝึกทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน โดยใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ หนึ่ง ให้ผู้เรียนนำเงินมาฝากกับครูประจำชั้นทุกวัน วันละนิด สอง ครูประจำชั้นบันทึกลงสมุดออมทรัพย์ และสมุดบัญชีธนาคารโรงเรียน สาม ครูรับผิดชอบกิจกรรม รวบรวมเงินฝากของนักเรียนทุกชั้น นำเงินฝากธนาคารทุกเดือน สี่ นักเรียนที่เดือดร้อนจำเป็นต้องใช้เงิน สามารถขอครูประจำชั้นถอนเงินมาใช้เมื่อยามจำเป็นได้ ห้า ครูรับผิดชอบกิจกรรม สรุปยอดเงินฝาก
นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ครับ โอ้เก่งมากเลย
อ่ารับมาของเพลงนี้นะคะ ห้าบาท โอเคคน
ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน จากการที่โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการออมเงิน นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่ดีตามที่โรงเรียนกำหนด
วันนี้นักเรียนได้ฝากเงินทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
นักเรียนมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความเสียสละ
เยอะที่สุด
ประหยัดอดออม ใช้เงินอย่างคุ้มค่า ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ยี่สิบบาท
ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม
ใครที่สอง
โดยใช้หลักปรัชญาของความประหยัด
โอ้เก่งมากครับ
ความพอเพียง
นักเรียนฝากเงิน
และการออมนั้น เป็นการดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากร
นักเรียนจะได้ มีเงิน เงินออม
ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นะครับ ดี มี เงินออมใช่ไหมครับเด็กดีมีเงินออม แล้วก็เย่นะเด็กดีมีเงินออมพร้อมกันเด็กดีมีเงินออม